หวานยังบ่เกลี้ยงนะ ที่เราซื้อมาวานนี่นะ
ให้หัวกลางวัน
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีช่วงบ่ายพี่น้อง
สบายดี
สบายดีป้าลุงป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เด็กๆก็หากันมาแต่โรงเรียนเขาโรงเรียนรอบบ่ายหากันเลิกไผไปเอา น้องเมยไปรับ หากันมาแต่โรงเรียนหวานอยู่บ่แม่สมนะ
หวาน
หวานบ่ ในตู้น่ะซื้อมาเต็มมันคือบ่เห็นกิน พี่น้องจ๋า บ่าวหมีว่าจะทำแซนด์วิชให้เด็กๆกินพี่น้อง
บ่เคยกิน
บ่เคยกินบ่เคยกินจักเทื่อ
เขาบ่เคยเห็นขนมปังแบบนี้เขาเห็นแต่ในหนัง
อันนี้เขาเรียกอันนี้จะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์พี่น้อง ถุงละ50 บาทเนี่ย เนาะแต่ว่าอยู่ไทยก็บ่ฮอด
แพง
ตั้งแต่สมัยบ่มีอยู่นะ30 กว่าบาท37หรือเท่าไหร่นี่แหละประมาณนั้นไอ้ถุงละ50 บาทฟาร์มเฮาส์ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นของไทยกันแต่ว่าของอัน แบรนด์บ่ค่อยดัง25 บาท ไปทาเนยเฮ็ดขนมปังปิ้งก็ได้เนาะ แต่วันนี้บ่าวหมีจะทำ
เขาบ่เคยเห็น
แซนด์วิชพี่น้องซื้อมา2 มื้อเลยว่าสิเฮ็ด นี่
เขาอยากชิมเลย
อันนี้มันก็สิมีรสชาติในบ้านเฮาก็มีแต่กินกับนม เนาะ กินกับนมซื่อ
บ่เคยกิน
แซนด์วิชมีหยัง นี่มีปูอัดเนาะบ่มีใส่ปูอัด แล้วก็มีหมูหยองพี่น้องหมูหยอง
หมูหยองหยอง
หมูหยอง อันนี้อัน50 บาทบ่ได้กล่องน้อยๆ
ตาม
ปูอัดเนี่ย70 บาทแต่ว่าเป็นปูอัดแดงเนาะมันบ่มีปูอัดสีส้มนะ ปูอัดสีส้มสีแซ่บกว่า อันนั้นรู้สึกว่าถุงละ100หรือ100กว่าบาท แต่ว่าอยู่ไทยก็บ่ฮอดดอก อันนี้จะเป็นปูอัดแดงอาแกะปูอัดดูเหมย แกะถุงมันออก
เฮาแกน้ำ ให้อยากแกดิ
แกะใส่จานเนี่ย
มา
ปูอัด
ให้เจอแก
อะไรกันมา มีปูอัดมีหมูหยองแล้วก็จะมีมายองเนสเนาะมายองเนส
มายองเนส
น้องทำโมโหดอกมายองเนสคืออะไรมายองเนส
มายองเนส หมูยองเนสบ่
หมูยองเนส
หมูยองเนส
นี่แต่ว่าอันนี้บ่ใส่ดอกเพราะว่ามันสิบ่นุ่ม มันไม่นิ่มเหมือนฟาร์มเฮาส์ แกะอีก ยันบ่พอกันกิน
จนเบิด
จะทำแซนด์วิชใช่หมูหยอง
จะง่าย
กับปูอัด เนาะ จิมอเข้าใจบอกว่าบ่เคยกิน
เอ๊ะค่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรก จะทำให้คุณแม่ซิม
กับเด็กๆมีขี้ฝุ่น
คุณแม่ก็ออกมานอนนาหลายมื้อแล้ว มีขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นหลาย
เฮ้ยเป็นดอน นะฮะว่าแล้วเขาต้องเห็นแบบนั้น
ปูอัด
ลูกยี่ซื้อมาอย่างยัง อันนี้นะน้องปังเลยแล้วบอกนะเราจะซื้อมา อันน่ะ
จะหั่นเป็นชิ้นๆ
ไอ้ตัวเขาเห็ดไข่กุ้งใส่ยังแหละไอ้ไม้เอียงก็
เนาะ แต่ว่าปูอัดสีส้มน่ะแซ่บพี่น้อง เพราะเมื่อก่อนบ่มีซื้อมาเฮ็ดสลัดโลขายแต่สมัยอยู่กรุงเทพ
เออ ดูสิอันน่ะ
70 บาทเนาะสมัยตะกี้3
มันมีอันนี้เนาะ
ปีที่แล้ว
นี่นะ
บ่มีเคยทำสลัดโลขายอยู่แถว เพชรบุรีซอย5เนาะ ซอยนั้นน่ะคนหลายหลายผู้ใดอยู่แถวนั้นสิรู้ดี ทำสลัดโลขายกล่องละ45 บาท น้ำจิ้มทำเองเลยพี่น้อง น้ำจิ้มก็สิมีส่วนผสมของมายองเนส น้ำตาลปี๊บน้ำกระเทียม น้ำมะนาว มีหลายอย่างอยู่พี่น้องใส่พริกพร้อม รากผักชี ผงนัว แต่ว่าปูอัดแดงนี่มันบ่ค่อยแซ่บคือปูอัดสีส้ม จะทำเป็นสองไส้ท่านจะมักใส่หยัง ระหว่างปูอัดกับ หมูหยอง
ไม่ยอม
เอาปูอัดมาขึ้นอัน จับถุงจับปลายนะ
เลยอยากมีขอมือเด็กโอ้โอ้
มายองเนสอันนี้จะเป็นปู
มายองเนส
พี่น้องปูอัดแต่มันบ่แซ่บกว่าสีส้มมันบ่มีขาย อันนี้เป็นมายองเนสลงไป
เราก็ใส่ลายเนี่ย บอดมายองเนสเต็ม
ว้าว
เต็ม
อาจจะใส่นี้ไว้
ลาย
แกดูไหม
แต่
หมูหยองนะ
หมูหยอง
เดี๋ยวมีส่วนแกอยู่
ญาติกันแค่
แต่บ่าวหมีจะทำเป็นไส้ หมูหยองก่อนพี่น้องใส่มายองเนสทา มายองเนส
ก็เดี๋ยวเขาใส่ซีด
มายองเนส มายองเนสนี่มันรสชาติในทำเคยกินเยอะ
บ่ เคยกิน เคยกินแต่ไม่ ไม่เคย
มายองเนส
มายองเนสอัน
ทามายองเนสก่อน
แทนที่เขาใส่ชีสเขาใส่มายองเนส
อ๋อนี่เมยนี่ก็
เขาใส่ผักก่อนเลยเดียว
เอาแซนด์วิชปัจจิมีผักบอลเวนเบอร์เกอร์
เอาตัวนี้คือมีผักสัน
อันนี้โหไม่ได้ซื้อเฮ้ย
อันนั้นเบอร์เกอร์
ทามายองเนสมายองเนสก็เสียวรสชาติ เปรี้ยวๆมันๆออกหวานหวาน
เปรี้ยวหวานน้ำหนึ่ง เปรี้ยวหวาน
แกมาเถิน เอามา
แก้วอะไร
ห้องสี่อีกน้ำมั่วเฮ้ย อันนี้จะเป็น หมูหยองพี่น้องจะยากอะไร
เอาคือว่าแบบกลุ่มดึกอยู่
นี่ พี่น้อง
คือว่าสุด
ใส่หมูหยองลงไป
หมูยองหมูยอง
หมูหยอง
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 แซ่บ
ใส่ไส้เยอะๆ
หมูยองน้ำ ไม่ยัง
ยังมันเกาะเนี่ยมันที่เหี่ยมันที่ไหลตั้งดีๆรถมันลงมา
นี่ใส่หมูหยองหลายๆ
พอเท่านี้บ่อยากยังอยากหมูยอง
อยากหมูหยองหมูยอ
หมูหยองพี่น้องจ๋า
เออหมูหยองนะแล้วเนาะ
แล้วก็ใส่หมูยองเอาเดี๋ยว
สบายดีพี่น้อง มาถากิน
โอ้สากินเอาได้ก่อน
มาพอดีเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มาแต่งงานพี่น้องเอ้ยบ่มีก็ไปแวบๆแต่บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดไป งานแต่งแม่โพสี ไปซอยเวียกบ่ทันแต่งดอกแต่งมื้ออื่นแต่มื้อนี้น่ะ
ได้
คือไปซอยงานเขาเจ้า
ได้อิหยังป่า
เห็ดเนี่ยอยู่ในกิน
แล้วก็ประกบกันจังซี่
เอา
ก็เป็นไส้หมูหยอง
เขาอยาก
มันจะปะอะไร
อันนี้คือไส้
แล้วก็จะไปเอามืออื่น
หมูยอง
หมูหยอง
แล้วก็ตัดเป็นอันนี้กันค่ะ
ถ้าว่าอยากเฮ็ดลายสั้นก็คือ พี่น้องจ๋า
เปิดสามเหลี่ยม บ่คาดอยู่
แซ่บได้ซักกันเห็ด
แต่ว่ามันมีใส่ทูน่าใส่หมูหยองแล้วก็ใส่ปูอัดเนาะเขาเจ้า นี่พี่น้อง
มันจะเห็นแต่เขาใส่นมแบบ
นี่
คุกกี้ก็สิกินคำใหญ่แท้
อันนี้มัน2 4ชิ้น จะเป็นไส้หมูหยองเอาแบ่งกันคนละชิ้นกิน ซิมอันนี้จะเป็นไส้หมูหยอง อ้าว
ให้คนใส่ซีมก่อนทาน
รอคิวต่อไป อันนี้จะเป็นไส้ปูอัด
แซ่บ
อ้าวบ่คือกันบ่เนื้อมันนะคนละเนาะตอนนี้นิ่ม
คนละอันนี้คนละราคา
แซ่บมายองเนสนะ
นี่พี่น้อง
มายองเนส
อันนี้จะเป็นไส้ปูอัด ใส่ลงไป ปูอัดแน่นๆ
ข้าวชิมันก็ใส่เป็นแซ่บไปไหม
คุณแม่ละคุณแม่ก็อยากซีมไส้หมูหยอง
ใส่หมูยองแล้วแซ่บ
แซ่บ
หมักไฟหมักมันคือว่า
ถ้าอยากใส่คือชิมันก็ใส่
อันนี้จะเป็นไส้ปูอัด ใส่ไส้เยอะๆ
มันแห้งมันแห้งไปแค่
แม่ไปใส่ น้องพามา
มื้อเช้าพุ่นแล้วแม่
ประกบแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ
มันเหมือนก็มาให้ลูกแล้ว
ใส่ไส้
หมูหยองแซ่บมาทำ
จ้า
มันออก
นี่พี่น้อง
น้องไอ้น่าเป็นแต่แซ่บ
อันนี้จะเป็น ไส้ปูอัด
โอ้จักมันไฟแชะไฟบ่แชะ
ไส้ปูอัด คุณแม่ซิมบ่ อ้าวซิม แล้วบอกรสชาติ แม่ซิมบ่ บ่กิน
เออใช่บ่ได้ คือว่าใช่บ่ได้
คุณแม่กินส้มไปไม่กิน แล้วบ่ค่อยกินของพวกนี้ อะไรแซ่บเอามาอีกด้วยนะ นานจนแค่ยัดเข้าไป
ใส่นมสบายมันจังจะได้กิน
ใช่นมจะไปแล้ว
นมมีบ่ซะเอาคุณแม่บอกว่าอันนี้มันต้องใส่นมเพิ่นว่า
เออใส่นมให้เรา
ถ้าหนมห้าม
ใส่
นี่
บอกกิน
หมูยอง
บ่บักจอย
แอปเปิ้ล
แซ่บ
นมใส่ให้แม่ใหญ่นะ
หมูยองแซ่บบ่เมย
ไปแม่ไปเอานมมาให้แม่สาวปะ
โหยังมาในซีมปะตอง
อันนี้จะเป็น
หมูยองก็แซ่บ
ปูอัด
บุญเลยบุญ
นี่เขากินเหมือนแอปเปิ้ลบ่ได้นี่มันร้อน
ประบุญเลยในเทียงนะ
เอาอีกแหละ มันสิบ่เบิดบ่สะแก้วมึงน่ะ
นี่ฮะ
เอานมมาในตู้เย็นนะบุญ
มันแบบพี่เจ็บนี่
ไล่ไปในใกล้นะ
แกะแล้ว
เขาเกี่ยว
ถือปากของคนแขวว่อง
ปลาคนเขียวว่า
อ่อน
ใส่หลายๆพี่น้อง อันนี้จะเป็นไส้ปูอัด
ไอ้บ่ได้หมูหยองหมักหมูหยอง
หมักหมูหยองอีกอะ มันได้ยินอยู่บ่
คุณแม่บอกกินแล้วบ่มักรสชาติมายองเนส พี่น้องจ๋า ใส่เน้นๆ
ถ้าอยากได้หมูหยองกันนะ
อ้าวอันนี้
ใส่ปูอัดเน้นๆ ใครยังบ่ได้ซิม
ซีมแต่ว่าแซ่บบ่จ้า
กินหมูยอง
อ้าว
นะ
โอ้ยสู่ผู้เฮ็ดน้ำก็เฮ็ดบ่ทันนี่
ทำบ่ได้ชิมครับ
เอาเฮ็ดซอยกันนะแม่
ทำยังไง
อืมชิมก่อน
อันนี้
อืมเนาะ
อันไหนแซ่บอันระหว่างหมูยองกับ
บุญแล้วมันได้ยิน
หมูยองแซ่บ
ถ้าหมักหมูหยอง
เอา ก็เฮ็ดแต่แม่หมูยองก็ดี ก็สิให้คอยเฮ็ดผู้เดียวบ่ทัน
นี่มันได้กินแล้ว
มันหมูยองค่ะ
แซ่บ อันแซ่บกว่า
บุญมึงเฮ็ดหยัง
เฮ็ดยังไง
นมในตู้เย็น
อ้าวมันยมนะ
นี่ ปูอัดโอ้ยพี่น้องเอ้ย อันไหนแซ่บพรไซ เอ้ย ใส่ปูอัด อายาลีซิม
ชื่อเหนือป่ะ
อันนี้ให้ยาว
อ๋อ
มีแต่ผู้สกินหมูยองอิ่มหมดแล้ว
ข้าวกัน ข้าวกันกินหมูยอง
โอ้ยใส่ก็ได้
เริ่มหมดแล้ว
หมูยองรอแป๊บ
รอแป๊บ หมูยองรอแป๊บ
อันนี้คือมายองเนส
มายอง
ซอย
แต่ว่าไม่ค่อยนุ่ม
มึง
กินนะแม่แอปเปิลนี่คือบ่กินซื้อมานะ
ออกไป
บ่ได้เอาเมื่อเบิดบ่แม่มื้อนั้น ทั้งส้มทั้งหยังเต็มตู้เลย
เมื่อสามหน่วยก็เมื่อสบาย ไม่ได้กินเลยใส่บาตรก็ไม่เพียงทีละหน่วยก็มาเที่ยงไปเลยหน่วย
น้อง
สองหน่วย
เอาคุณยาย
เอาไปให้ยายบุญซิมแน่
ใส่หมู
บ่เบิดพี่น้อง
อย่าเพิ่ง
มันคือปลาไหลออกอ้าวก็ไม่สิอาจจะใส่หมูยอง
เอาหมูยองโรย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 
นั่นเด็กทำแม่แม่สิเฮ็ดแบบนี้
จะนึกว่าเจ้าสิกิน
แม่สิอาจจะใส่หมูยอง
หมูหยองนี่โรย
เอามา
บ่ออก
ใส่หมูหยองแน่น
มันอันนั้นมันกล้ามใส่ตู้เย็น
ๆนี่
มันหลายได้นอนมันหนักกะมันได้กับ
บ่าวแป๊บกับสาวลอยก็ไปพุ่น
จะเอาเด้แต่ละงมใหม่
ใช่ไหม น้ำเปล่า
นี่ได้แล้วอีกชิ้น
มาบุญ มึงจะคีมนะเขา
มาเด้อยายบ่เบิดดอกยายเอ้ย นั่งกินอยู่นี่จนอิ่ม
มัน เริ่มจะเอาเบิด
อันนี้คือ ไส้หมูหยองเนาะ ใส่แน่น
เราสิใส่แผ่นหนึงก็ใส่
ๆคุณแม่นะบ่กิน กินกับนม ใส่นมข้นนี่ เราไม่เคยกินแบบนี้เอาไปสิกินหมูหยองท
นี่เขาจะซื้อมากินไปแล้ว
เออ
ำเอากิน
หมูยองแบบใหม่ค่ะ
แซ่บบ่ ระหว่างใส่นมกับใส่ปูอัดใส่หมูหยองอันไหนแซ่บ
ข้าวหมูยอง
อีหยังกระแสะเบิดเพิ่นนี่
ยังกระแซ่
เอออีหยังกระแสะ กินตัวนั้นตัวนั้นกระแสะ
สรุปพี่น้องเอ๋ย เบิดขนมปัง ถุงหนึ่ง
อืม
เอาเลยตัด
ยายช่วย
ไว้
ทาเนยแล้วไปปิ้งก็แซ่บอีกแบบนะมันสิ กรอบๆมาเลย เป็นขนมปังกรอบ
พอเราบ่มักแบบนี้
เขาทาเนยละอะไรนะไก่ เขาทาเนยแล้วเขาเอา น้ำตาลโรยไปปิ้ง นี่พี่น้องจ๋า เอาไผสิกิน
นอนต้องทำได้
เอาดูนะโอ้
ไผ
เราบ่มัก
ก่อนมาให้
นั้น
เราบ่มัก เราบ่มักหมูหยอง <laughs> เราว่า
บ่เห็นบ่มากอิ่มแล้วเอาไปให้ยายบุญนะ
แม่นบ่
สงสัยคืออิ่ม
ไม่ได้
กินอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
ม่วงมูร้องกินมูหยัง
คุณแม่ยังบ่กิน
คุณแม่ใช้นม
เดี๋ยวบ่มีจะใช้ปูอัด
เห็ดหมูหยอง
บ่กินก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
แม่น
เขาเจ้าเฮ็ดขายก็อันละ10 บาทเด้อ
เลย
15มันแล้วแต่ใส่
ไอ้หมูหยอง
แต่เราเฮ็ดกินเองใส่เน้นๆพี่น้อง
ใส่เขาเห็ดน้อยเดียวนะ
ไอ้มอยหมูหยองไทย
อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของเด็กๆ
ไอ้มอยเป็นคนเด็กกับลุงกี
เฮ็ดแล้วจะให้เอื้อเมยไปขาย
วาย
ไปขายตลาดพลเมืองมันก็ตลาดวันที่ปฏิวัติเนี่ย
ได้เออยัง ได้ยาก
เงินนำเขาดอก
เจ้าเป็นเขาเฮียนเนาะ
เอาไปหาขายหรอกนะ
ตัวปลาขาวว่ามันยัง
คำว่าไปขายให้คู่แฝดกับเป็นประจำอยู่โรงเรียนเด้อ
เขา
ชื่ออยู่บ่
มันจะเป็นไส้ ปูอัด เอาไปกิน ใครสิกิน
เขาบอกปวด
ยายบุญเบิดแล้ว
ยัง
ยัง
ถ้าเอากินให้เบิดเดี๋ยวสิซิมกับพี่น้องแต่บ่มีเองที่ใส่ซองใส่ก่อน
บอก
สิใส่ทาง ปูอัดแล้วก็หมูหยอง
หมูยอง
ปูอัดถุงละ70 บาทหมูหยอง50 บาท
หมูยอง กับหมูยองแซ่บ
ว้าวทามึงคอยใส่ซองใส่ ปูอัดรวมหมูหยอง
เอาเห็ดแก้วเรา
เริ่มอิ่มแล้วค่ะ
ทำของเรา
เออมันต้องงาน
กินแค่ช่องไทยเริ่มอิ่ม
เออ
มายองเนสตัวนี้แซ่บกว่าแต่มันจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวเกิน
เฮ้
อิ่มแทนข้าวแล้ว
อิ่ม
พอนสายซิมอน จังไหนอิ่มหรือว่าเนี่ย
กินแอปเปิลต่อ
กินแอปเปิลต่อ หมดไปสองสิ้น
อืม
ปูอัดกับหมูหยอง
ได้แล้ว
โอ้ยยังไปกินข้าวอยู่น้องทำนี่นะ
เบิดจักอันทำ สามบ่
ตาม
คืออัน
ป่าเบิดสี่อันนะ
เฉียน
ก็
<laughs>
แนวหมอหมัก
โพดโพ
แนวหมอหมักเลย มันกินอยู่น้ำแล้วเขาแล้ว
พอนใส่ก็เลียนแบบบ่หมี ใส่ทั้งปูอัดใส่ทั้งหมูหยอง
จังแซ่บเพิ่นละว่า
มันใช่เหรอ ใช่แล้วมายองเนสมันเข้ากันพี่น้องออก เปรี้ยวๆ
ชมสม
หวานๆมันๆ สมซื้อมาเมื่อวานนี่3 โล 100โล40 บาท มันหวานอยู่มันบ่ทันได้ซิมอยู่
หวาน
ปกติมันโลละ
หวานอยู่
15,000เลยเนาะ โลละ50 บาท
ส้มบ่มีเกรดนั่นเด้แบบว่าเขาเจ้าบ่ได้คัดแบบหน่วยงามมันหรอก มันหวานอยู่แต่มัน พรใจจักสิกินอะไรทั้งกัดแอปเปิลทั้งอันสองมือพี่น้อง
โป๊ะโป๊ะ
ข้างหนึงก็แอปเปิลข้างหนึงก็
อิหยังก็อยากเนาะ
เบิดไปถุงหนึง อย่างนี้มันบ่ค่อยนิ่ม
เอาพยามาเสีย
เจ้าอาจจะว่าบุญใกล้กินยังอะ
25บาท
บอกมาเอาอาดแล้ว
ไส้ปูอัด ว่าอยากทำให้เด็กๆกินหลายมื้อแล้ว มาว่าปูอัดเบิด
อืม
ปูอัดนั้นใส่บ่เบิดดอกง่ายอยู่
ไปอยู่เขาให้กินยำเช้ากิน
แม่นแซนด์วิชเขาเจ้ากินยามมื้อเช้า
เขาไปเรียกมาชื่อมาไว้
เวลาคนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ซื้อกินแทนข้าวในตื่นมากินแล้วแล้วก็แล้ว
ตื่นมาให้กินจะไป
เป็นคนสี่อัน
ไม่เราอยากเขาเนี่ย
ตอนเช้าสองอัน แล้วก็
เขาจะขายข้างทางเนาะริมข้างซอยจังซี้
แม่เขาจะหาอะไรแม่
โห
มันเป็นยัง
ท้องบ่แตกบ่
มันคือไปกินทะเลนะ
น้องทำเบิดสี่เบิดห้าอันหวานบ่
มาเกี้ยงหวานอยู่นะครับ
อืม
กินได้มันกินไปยามันทับเลย บ่กินเนาะ มันบ่เติมหน่อยไว้ครับ
เขากินก็จะสมกับผสมนะเพื่อน
ใส่นม
ยัง
พี่น้องจ๋า
ใส่เพื่อนแล้วกินจางเขา
ใส่ปูอัดไผสิกินเองนี่อิ่มแล้ว เอาไปให้ยายบุญนะ
อิ่ม
พี่มอน
ให้อิ่มยายลี่เอาเยอะ
เขาอิ่ม
อืม
ปูอัด
เขาอิ่ม
แกมาอีกขนมปังนี่นะ
เอาอิ่มแล้วยัง
แกง
ต่อหัวงอกๆแดง
โอ้ยได้เบิดหาอันแล้วเฮ้ย
เบิร์ด
อีบ่ให้อิ่ม
ซีมปูอัดปูอัดนี่บ่แซ่บแล้วปูอัดสม
เขาก็ชิมปูอัด
ปูอัดสมมันสิหวานกว่า
อิ่มเลย
แซ่บพี่น้อง
ไปกองกัน
วัดวันมาสุก
อิ่มนะพี่มอน
ยัง
พี่น้องจ้ามานี่บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงแค่นี้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วสบายดี
ฮะเป็นสีเหลือง
อืม
สบายดี